หล่อพอพ่อค้าก็ เอาแซ่บๆเด้อ
ครับ
ดูหน้าพ่อค้าก่อนแซ่บแท้ ปีนี้เท่าไหร่แล้วตะยงปีนี้
40ครับ
40
ครับผม
ยังไม่แก่หรอก
ยังไม่แก่นะครับ
นี่ของใครเนี่ย
ของพี่วาโยครับ
เอาแซ่บๆนะ
ยงน้องตำยัง
ตำไอ้ปูปลาร้า
ให้อ้ายช่วยตำบ่
ไอ้ตำอร่อยก่อน
อันนั้นตำโคราช
ให้คนโคราชตำโคราชให้บ่
โคราช
ตำโคราชนี่ไงตำให้อีเขียวนี่ไงเขียวตำโคราชให้ไอ้เขา
บ่ใส่กระเทียมเด้อ เออไม่เผ็ดมาก
ตำโคราชครับ
ไงคะ ตำโคราชให้เนาะ
ครับคนโคราชตำนะครับ
ตำโคราชตำไปเหรอ
จ้า
โคราชกัน
ตรงนี้มีชื่อร้านไหมตรงนี้
นะ
มีชื่อร้านไหม
ชื่อร้านลาบขอนแก่น
ลาบขอนแก่นเนาะ
ครับ
หนึ่งหรือสอง
คนขอนแก่นกับคนโคราชอยู่ด้วยกัน
สาขาดั้งเดิมบอก
สาขาดั้งเดิมเหรอ
สาขาดั้งเดิมเลยแหละตรงเนี้ย
ดู อันนี้คือส้มตำปูปลาร้าที่พี่วาโยสั่งนะคะ
ครับ กำลังจะอร่อยครับ
ถ้าไม่อร่อยสามนะตะยง
จะ รับประกันครับ
จิม
ดูหน้าตาพ่อค้าก็พอแล้ว
นี่ตำโคราชนะคะ
ครับ
มาแล้วครับ ปูปลาร้าครับ โอเคครับ
ได้เสิร์ฟพร้อมที่โต๊ะจ้ะ
ได้ที่ครับ
นี่ตำโคราชขอใหญ่แบบนี้สักนิดนึง
อืม
ลายแตกฟองเลยค่ะ
<laughs> โอ้คนโคราชตำอร่อยแน่ๆ
โคราชนี่คนโคราช ตะยงคนที่ไหนตะยงอ่ะ
โคราชครับ
คนขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
ก้อยหมูขอนแก่นครับน้องติ่งครับน้องติ่ง
ก้อยหมูอร่อยไหม
ก้อยหมูอร่อยไหมติ่งครับ
ต้องอย่าให้เสียชื่อนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
ตำโคราชครับ
เอาละครับตำโคราชครับ
ตับหวาน อันนี้คอหมูย่าง
ตำโคราช นี่ นี่มันต้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาคลิปนอกบ้านนะคะอาจจะเสียงดังมากไม่ค่อยได้เพราะว่ามันอยู่ข้างทางมาอยู่ร้านส้มตำ ลาบขอนแก่นสาขาดั้งเดิมนะคะ ดู ตับหวาน อะไรอ่ะ ส้มตำ อันนี้คือ แหนมย่าง ถ้าเป็นภาษาอีสานเรียกว่าอะไรเขียว
ส้มหมู
ฮะ
ส้มหมู
ส้มหมู ส้มหมู อันนี้ขอบอกเลยเป็น signature ในใจเลยนะ ก้อยหมูค่ะ อร่อยชอบ ชิมก้อยกันนะคะ ก้อยนี่ต้องกินกับข้าวนึ่งเนอะ
กระเทียมด้วย
กระเทียมด้วยเหรอกับพริกใช่ไหม
เฮ้ยกลับไปอยู่บ้านหรอ
นะ
กลับไปอยู่บ้านบ่
ประมาณต้นปีอยู่ละ
อ๋อ
ประมาณธันวาพุ่นละ
กลับมาอยู่บ้านอยู่เหรอ
อยากไปอยู่บ้านที่ว่าโยไม่ชอบแบบนี้ชอบแบบอยู่บ้าน
ค่ะน้องครีมหน้าผ่องมากอ่ะ ผ่องเวอร์
<laughs> สงสัยก็
มากับน้องน้ำเขียวค่ะน้ำเขียวหน้ามืดมืด
เขียวเป็นคนใส่เสื้อแดงหรือเปล่า
มาดูทางไปทางนี้ ผ่องอ่ะ ต้องย้ายมุมมาแหละเขียวอ่ะ นะคะ อ่ะตำโคราชได้นะตำโคราช กินส้ม นัว ตำโคราชตำโคราชอร่อยนะ ตับหวาน เมืองนอกจะมีไหมตับหวาน ก็ต้องมีอะเนาะตับหวาน
ตอนนี้ตับหวาน
ฮะ
ตับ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 
อันนี้ก็ชอบมากก้อยหมู จิ้นหมู โอเคนะคะยังไงขอตัวกินก่อนนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ่ายให้ดูพอหอมปากหอมคอเพราะว่า มันถ่ายไม่ถนัดนะโอเคลาไปค่ะ น้องเทมค่ะ ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวให้รีวิว